สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ สำหรับในคลิปชุดนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตฟีเจอร์ต่างๆของ Microsoft Teams นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัด การสตรีมมิ่งของอาจารย์ นะครับ การใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Microsoft Whiteboard สำหรับการเขียน นะครับ แล้วก็การส่งไฟล์ต่างๆนะครับ อันดับแรกครับอาจารย์อาจารย์จะเข้าไปใช้งานเหล่านั้นได้นะครับ อาจารย์ต้องเริ่มทำการ ไลฟ์ ของตัวเองก่อนนะครับ ผมก็จะไปที่สัญลักษณ์ด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า Meet Now นะครับเดี๋ยวผมปรับหน้าจอให้เหมาะสมเล็กน้อยครับ ด้านล่างครับอาจารย์จะมีสัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นรูป กล้องวิดีโอนะครับ ที่เขียนว่า Meet Now นะครับอาจารย์สามารถกด Meet Now ได้นะครับ แล้วอาจารย์ก็ตั้งชื่อ การ Meet ครั้งนี้นะครับ ผมใช้ว่าเป็นการบรรยาย ครั้งที่ 2 ครับ อย่างที่ทราบครับอาจารย์ที่ผมเรียนท่านอาจารย์แล้วว่าเราสามารถกดปุ่ม Camera เพื่อเปลี่ยนกล้องได้ นะครับ เปลี่ยนกล้องได้นี่เป็นกล้องอีกตัวของผมนะครับ ผมกด Meet Now ครับอาจารย์อาจารย์ก็จะสามารถไลฟ์ สดๆเข้ามาได้ นะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่ผมแนะนำฟังก์ชันการ share screen ให้อาจารย์ละนะครับ มันมีฟังก์ชันอื่นๆครับอาจารย์ที่น่าสนใจครับ อย่างเช่น blur my background ครับ ผมทดลอง blur my background นะครับ ก็สังเกตว่าด้านหลังผมนะครับจะถูกเบลอหมดเลย นะครับ แต่ปัญหาคือเวลาผมยื่นมือออกไปไกลๆตัวอย่างเงี้ยครับ บางทีมันแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ สังเกตเวลาผม move ไวๆนะครับ มันจะแยกไม่ออกนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน blur นะครับ ผมก็ติ๊กออกนะครับ จะมีฟังก์ชันที่เป็น live caption ครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ Hello Hi นะครับ มันก็จะสามารถเขียนเป็นแคปชั่นให้อาจารย์ได้ นะครับ ปิดไป นะครับอาจารย์ ฟังก์ชันต่อไปครับ start recording ครับอาจารย์อาจารย์ก็เลือกแล้วก็เริ่ม record โปรแกรมก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาครับอาจารย์ ก็จะเริ่ม record นะครับ แล้วก็จะมี ฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับ อาจารย์ลองไปทดสอบเล่นดูได้นะครับ ถ้าอาจารย์อยากจะซ่อนหรือว่าแสดงนะครับ คนที่กำลังดูอาจารย์อยู่นะครับ อาจารย์สามารถใช้ปุ่ม participants ตัวนี้ได้นะครับ ผมกด hide แล้วผมก็กด show นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับอาจารย์คือ conversation นะครับ เวลานักศึกษาจะถามอะไรกับอาจารย์นะครับ อาจารย์สามารถกด show conversation ได้ นะครับ นักศึกษาก็สามารถจะโต้ตอบกับอาจารย์ได้นะครับ ผมก็จะสามารถโต้ตอบโดยการพิมพ์ลงไปได้ นะครับ ผมสามารถ กำหนด format นะครับ ผมใช้เป็นตัวหนา นะครับ ใช้เป็นตัวไฮไลท์ นะครับ ได้หมดเลยนะครับ จากไอคอนตัวนี้ นะครับ อันที่ 2 ครับอาจารย์ attach file ครับ รูปคลิปหนีบกระดาษครับ ด้านล่าง เดี๋ยวให้อาจารย์ได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ attach file นะครับ อีโมจินะครับ หรืออื่นๆอีกนะครับ อาจารย์จะส่งสติ๊กเกอร์หรืออาจารย์ทำการ stream อะไรบางอย่างนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีฟังก์ชันให้อาจารย์ใช้งาน นะครับ รวมถึงการส่งข้อมูลพวก YouTube Wikipedia อะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์นะครับ ที่อยู่ใน ขออภัยครับ ที่อยู่ใน Microsoft Teams นะครับ ที่อาจารย์จะสามารถนะครับนำไปใช้ขณะทำการเรียนการสอนได้ นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ อาจารย์สังเกตว่ามีปุ่มสีแดงๆแสดงว่าผมกำลังอัดอยู่นะครับ อาจารย์ อัดเสร็จนะครับ อาจารย์ก็กดเลิกอัดได้นะครับ ผมก็ไปที่ Action ตัวนี้แล้วก็กด Stop Recording นะครับ ตอบว่า stop การอัดก็จะหยุดครับอาจารย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ สำหรับตัวคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นคลิปที่ จะพูดถึงการใช้งานของนักศึกษานะครับ เอาไว้ให้อาจารย์เนี่ยส่งคลิปนี้ไปให้นักศึกษาได้ศึกษาวิธีการใช้งานครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ